เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งในอเมริกาใต้ ที่ซึ่งสัตว์ร้ายและธรรมชาติอันโหดร้ายยังคงครองอำนาจเหนือมนุษย์ ชายสองคนคือพรานป่าและหนุ่มหลงป่าจะต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอด และเดินทางออกจากป่าในสี่วันต่อมา ซึ่งในระหว่างการผจญภัยนี้ ความรักได้ค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งคู่ วันแรกการพบกันในป่า เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ฝนตกหนักและหมอกหนาทำให้บรรยากาศในป่ามืดมนและน่ากลัว ดิเอโก้พรานป่าผู้ช่ำชอง เดินทางตามรอยสัตว์ป่าที่เขาติดตามมาหลายวัน ด้วยความชำนาญเขารู้ว่าฝนนี้จะทำให้รอยเท้าของสัตว์เลือนหายไปในไม่ช้า ขณะเดียวกันลูคัส หนุ่มนักผจญภัยจากเมืองใหญ่ที่มาท่องเที่ยวในป่าเพียงลำพัง เดินทางไปยังจุดที่เขาตั้งใจจะสำรวจ แต่เขาพลัดหลงทางเพราะฝนตกหนักและหมอกที่ปกคลุม ทำให้เขามองไม่เห็นทาง ลูคัสรู้สึกตกใจและเริ่มตื่นตระหนก เขาพยายามหาทางออกแต่ไม่สำเร็จ ให้ตายเถิด นี่ฉันจะหลงทางจริงๆใช่ไหม ลูคัสบ่นกับตัวเอง ขณะที่พยายามหาทางกลับไปยังจุดตั้งแคมป์ของเขา ลูคัสเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก เขารู้สึกเหนื่อยและหมดแรง เขาตัดสินใจนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ พลางหวังว่าจะมีใครสักคนผ่านมา ดิเอโก้ที่กำลังเดินตามรอยสัตว์ป่า สังเกตเห็นร่องรอยของมนุษย์ที่ไม่คุ้นเคย เขาหยุดและมองไปรอบๆ ด้วยความระวังเขาตัดสินใจเดินตามรอยนั้นไป เมื่อดิเอโก้เดินเข้ามาใกล้ เขาเห็นลูคัสนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลูคัสดูเหนื่อยล้าและหวาดกลัว ดิเอโก้รู้ทันทีว่าชายคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ นายเป็นอะไรไหม ดิเอโก้เรียกด้วยเสียงที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย ลูคัสเงยหน้าขึ้นมองเห็นดิเอโก้ที่ดูเหมือนพรานป่า เขารู้สึกโล่งใจและดีใจที่มีคนมาช่วย ช่วยผมด้วยครับ ผมหลงทางและไม่รู้จะไปทางไหน ลูคัสกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ดิเอโก้นั่งลงข้างๆลูคัสและถาม นายชื่ออะไร แล้วมาทำอะไรในป่านี้คนเดียว ผมชื่อลูคัสครับ มาจากเมืองใหญ่ ผมอยากมาเที่ยวสำรวจป่า แต่ไม่คิดว่าจะหลงทางแบบนี้ ลูคัสตอบ ดิเอโก้พยักหน้าและกล่าว ฉันชื่อดิเอโก้ เป็นพรานป่าแถวนี้ ตามฉันมา พวกเราต้องรีบหาที่พักก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้ ลูคัสลุกขึ้นและเดินตามดิเอโก้ พวกเขาเดินผ่านป่าทึบและลำธารที่น้ำไหลแรง ดิเอโก้คอยระวังภัยและหมั่นตรวจสอบเส้นทางเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาปลอดภัย ระหว่างทางดิเอโก้ถามลูคัส นายมาเที่ยวคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวเหรอ ลูคัสหัวเราะเบาๆ กลัวสิ แต่ผมชอบความท้าทาย มันทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ดิเอโก้ยิ้มและพูด ความกล้าหาญของนายทำให้ฉันนึกถึงตัวเองในวัยหนุ่ม แต่การเดินทางในป่าไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีความระมัดระวัง พวกเขาเดินมาจนถึงจุดที่ดิเอโก้รู้ว่าจะปลอดภัยสำหรับการพักผ่อน เขาก่อไฟเพื่อทำให้ลูคัสอุ่นขึ้น และเตรียมอาหารจากสิ่งที่เขาหาได้ในป่า ขอบคุณที่ช่วยผมนะครับดิเอโก้ ลูคัสกล่าวด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนร่วมทางกันแล้ว ดิเอโก้ตอบพร้อมรอยยิ้ม เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน คืนนั้นพวกเขานั่งคุยกันรอบกองไฟ ดิเอโก้เล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าและการเอาชีวิตรอด ลูคัสฟังอย่างตั้งใจและรู้สึกประทับใจในความรู้และทักษะของดิเอโก้ ดิเอโก้ นายเป็นคนที่น่าทึ่งมาก ฉันไม่เคยเจอใครที่มีความรู้เกี่ยวกับป่าแบบนี้มาก่อน ลูคัสกล่าว ขอบใจมากลูคัส การใช้ชีวิตในป่ามันสอนอะไรเราเยอะ ดิเอโก้กล่าวด้วยรอยยิ้ม นายเองก็มีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่น่าชื่นชม การสนทนาและความใกล้ชิดในคืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และความรู้สึกพิเศษที่เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขา วันที่สอง การล่าสัตว์และความใกล้ชิด วันรุ่งขึ้นดิเอโก้และลูคัสเริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้า พวกเขาต้องการหาอาหารสำหรับวันนี้ ดิเอโก้พาลูคัสไปยังจุดที่เขารู้ว่ามักจะมีสัตว์ป่ามาแวะเวียน วันนี้เราจะล่าสัตว์เพื่อทำอาหาร เรามีแค่ธนูและลูกธนู นายต้องระวังและทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง ดิเอโก้อธิบาย ลูคัสพยักหน้า ฉันพร้อมแล้ว บอกมาเลยว่าต้องทำยังไง พวกเขาเดินเงียบๆผ่านป่าทึบ ดิเอโก้ใช้สายตาและสัญชาตญาณเพื่อค้นหาร่องรอยของสัตว์ป่า ในที่สุดพวกเขาก็เจอฝูงกวางที่กำลังหากินอยู่ในทุ่งหญ้า นายนอนลงและรอที่นี่ ฉันจะเข้าไปใกล้ๆ ดิเอโก้กระซิบ ลูคัสทำตามที่ดิเอโก้บอก เขานอนลงและเฝ้าดูพรานป่าที่เข้าไปใกล้ฝูงกวางอย่างระมัดระวัง ดิเอโก้ยกธนูขึ้นและเล็งไปที่กวางตัวหนึ่ง ก่อนจะยิงธนูออกไป เสียงธนูดังขึ้น กวางตัวหนึ่งล้มลง ดิเอโก้รีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบและยืนยันว่ากวางตายแล้ว เรามีอาหารสำหรับวันนี้แล้ว ดิเอโก้ประกาศด้วยรอยยิ้ม ลูคัสลุกขึ้นและวิ่งไปหาดิเอโก้ สุดยอดเลยนายเก่งมาก พวกเขาช่วยกันจัดการกับกวางและเตรียมเนื้อสำหรับทำอาหาร แต่ทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทั้งคู่รีบหาที่หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่สามารถหลบพ้นฝนที่ตกหนักได้ เราต้องรีบหาที่พักก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้ ดิเอโก้บอกลูคัส พวกเขารีบวิ่งไปยังที่พักที่ห่างออกไปไม่ไกล แต่กว่าจะถึงทั้งคู่ก็เปียกปอนไปทั้งตัว ลูคัสเริ่มรู้สึกหนาวสั่น ลูคัส นายเป็นยังไงบ้าง ดิเอโก้ถามด้วยความเป็นห่วง ฉันหนาวมาก ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ลูคัสตอบเสียงสั่น ดิเอโก้รู้ว่าลูคัสกำลังจะเป็นไข้ เขารีบหาฟืนมาก่อไฟเพื่อทำให้ลูคัสอุ่นขึ้น นายต้องถอดเสื้อผ้าเปียกๆออก ไม่งั้นนายจะหนาวมากขึ้น ดิเอโก้บอกและช่วยลูคัสถอดเสื้อผ้าออก ลูคัสนอนใกล้กองไฟ แต่ความหนาวยังคงกัดกินเขา ดิเอโก้รู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเพื่อนของเขา ฉันจะนอนกอดนายไว้ มันจะช่วยให้นายอุ่นขึ้น ดิเอโก้กล่าวและถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก จากนั้นเขานอนกอดลูคัสไว้ใกล้ๆกองไฟ ความอบอุ่นจากร่างกายของดิเอโก้เริ่มทำให้ลูคัสรู้สึกดีขึ้น พวกเขานอนกอดกันและความใกล้ชิดนั้นทำให้ความรู้สึกพิเศษที่มีต่อกันเริ่มก่อตัวขึ้น ลูคัสมองเข้าไปในตาของดิเอโก้และกล่าว ขอบคุณนะดิเอโก้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าไม่มีนาย ดิเอโก้ยิ้มและตอบ ฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกัน นายทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ในคืนนั้นความใกล้ชิดและความอบอุ่นทำให้ความรู้สึกของพวกเขาเติบโต พวกเขาจูบกันอย่างอ่อนโยน ปล่อยให้ความรักและความปรารถนาที่มีต่อกันเป็นตัวนำพา วันที่สาม การเผชิญหน้าสัตว์ร้าย เมื่อเดินทางมาถึงวันที่สาม ลูคัสเริ่มรู้สึกไม่สบายจากการเป็นไข้ ดิเอโก้รู้ว่าต้องหาสมุนไพรมารักษาเขา นายต้องพักผ่อน เราจะหาสมุนไพรมารักษาอาการนาย ดิเอโก้กล่าวอย่างเป็นห่วง ดิเอโก้พาลูคัสไปยังจุดที่มีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขารู้จักดี เขาใช้ใบของมันมาต้มเป็นน้ำชาสำหรับลูคัสดื่มเพื่อลดไข้ และในขณะที่เขากำลังหาสมุนไพรเพิ่มเติม พวกเขาก็เจอกับหมีที่กำลังหากินอยู่ใกล้ๆ เงียบๆไว้ลูคัส เราต้องหาทางหนี ดิเอโก้กระซิบ แต่หมีได้กลิ่นของพวกเขาและเริ่มเข้ามาใกล้ ดิเอโก้ต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรเพื่อปกป้องลูคัส เขาหยิบธนูขึ้นมาและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า หมีเข้ามาใกล้มากขึ้น ดิเอโก้ยิงธนูตรงไปที่หมี แต่ไม่สามารถทำให้มันล้มลงได้ หมีโกรธและพุ่งเข้าหาพวกเขา ดิเอโก้ตะโกนให้ลูคัสวิ่งไปหลบในที่ปลอดภัย วิ่งไปลูคัส ฉันจะถ่วงเวลามันไว้ ดิเอโก้ตะโกน ลูคัสวิ่งไปหลบในที่ปลอดภัย ดิเอโก้พยายามต่อสู้กับหมีอย่างเต็มที่ ในที่สุดเขาก็สามารถทำให้หมีหนีไปได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ลูคัสรีบวิ่งกลับมาหาดิเอโก้ นายเป็นอะไรไหม ดิเอโก้ยิ้มทั้งที่เจ็บปวด ฉันไม่เป็นไรแค่บาดแผลเล็กน้อย ลูคัสช่วยทำแผลให้กับดิเอโก้และดูแลเขาด้วยความห่วงใย ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขายิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นในช่วงเวลานี้ วันที่สี่ การอำลา ในวันสุดท้ายของการเดินทาง พวกเขาเริ่มมองเห็นแสงจากขอบป่า ดิเอโก้และลูคัสต่างรู้สึกตื่นเต้นและโล่งใจ แต่ความจริงที่พวกเขาต้องแยกจากกันในไม่ช้านี้ ก็ทำให้ใจของพวกเขาหนักหน่วง ดิเอโก้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่นายทำเพื่อฉัน ลูคัสกล่าวด้วยเสียงที่สั่นไหว นายช่วยชีวิตฉันหลายครั้ง และทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย ดิเอโก้หยุดเดินและหันมามองลูคัส ลูคัส นายไม่ต้องขอบคุณฉันเลย เพราะนายเองก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว นายทำให้ฉันรู้ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ลูคัสน้ำตาคลอ ฉันรักนายดิเอโก้ ฉันไม่อยากแยกจากนาย ดิเอโก้ดึงลูคัสเข้ามากอด ฉันก็รักนายลูคัส แต่เราต้องกลับไปใช้ชีวิตของเรา นายมีงานและครอบครัวที่ต้องกลับไปหา แต่รู้ไว้เถอะว่าฉันจะไม่มีวันลืมนาย ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม แสดงความรักและความห่วงใยที่มีต่อกันอย่างสุดหัวใจ จากนั้นพวกเขาก็ปล่อยให้ความปรารถนานำพาไป เกิดบทรักที่เร่าร้อนขึ้นภายใต้ต้นไม้ใหญ่ ความรู้สึกที่เก็บกดมานานได้ถูกปลดปล่อยออกมา พวกเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่ รักกันอย่างลึกซึ้งและเข้าใจกันทุกอย่าง ความรักของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่แสดงออกมาจากหัวใจ บทส่งท้าย ความรักที่ยั่งยืน หลังจากเหตุการณ์นั้น ลูคัสกลับไปทำงานในเมือง แต่เขาก็ไม่เคยลืมเพื่อนและคนรักที่เขาพบในป่า เขามักจะกลับมาหาดิเอโก้ที่หมู่บ้าน และพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เรื่องราวของดิเอโก้และลูคัส เป็นการยืนยันว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด และมันจะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป